เปิดคลิปออกมาพบพ่อกับยกผ้าขาวมาเลยพี่น้องเลยเนาะ สวยแล้วมานี่ ว่ามาแต่หาปลา ว่ามากินข้าวอยู่เพื่อนคือเก่าเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดี ตอนเที่ยงพี่น้องเลยเนาะ ลุงใหญ่เพิ่นก็มาแต่ ข้างนอก มาแต่ใส่เบ็ดเพิ่นว่าเนาะมันว่าคือว่ามากินข้าวอยู่เพื่อนคือเก่า ได้อันนี้ ได้แนวกินมื้อเช้านี่แหละ
หิวข้าว
หำบวง หิวข้าว
หนาห่อข้าวอ่ะ
<laughs> ว่า อ๋อเตรียมข้าวเตรียมน้ำไปอย่างดีเลยพาลุงเลยเนาะว่าได้ได้จังบ่ได้จักโตบ่
นี่ห่อเจียว เอาสีกับ อย่างนี้นะบ่ได้ปลา
บ่ได้ปลาจักโต
บ่ได้เอาแห่ไป ปลาลายไปกินเบ็ด
มากินของเก่าในเฮือนคือเก่าแกงหอยน้องเลยเนาะแกงหอยกับ
ข้าวกับม่วง
อันอันยัง
แกงเผ็ด
เงือก แกงเงือก แกงเอาบ่ได้ปิ้งเนาะ
เป็นซุป ซุปงัว
สุกงัว แต่ว่า
ข้าวกับม่วงก่อน
ได้
จับเจียวม่วงเนี่ยเสีย
กินปูกินปลาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมันบ่ได้มาอันนี้
สัตว์วืดมาก
มากินข้าวสันบืนมากินเพื่อนคือเก่า โอ้ยแล้วแล้วหาอยู่หากินก็สิกุ้มลูกกุ้มเมียอยู่บ่อันนี้ยังมากินอยู่เพื่อนอยู่คือเก่า
มันอยากแบบนี้ ให้มันอย่างแห้งจากมากินเสีย เอาตรงม่วงก่อน
ขอต้องม่วง
ห่อเจียวไว้ย่างดีด้วยเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวมามากินเพื่อนคือเก่าติ ได้ผักเล็กมาเดี๋ยวมันกู
พูดเนี่ยต้มกิน ทานเอาเลย
เป็นห้านะบ่
มาไม่พี่ไหม
เมื่อวันก่อนนั่นไปหาเอาอยู่ไอหันกำลังปงเนาะ
<coughs> ว่าสีบอกอยู่โอ้ยลุงใหญ่อยากได้ไปเอาเด้ออยู่หน้าลายใช่ปะ
หน้าแล้วบ่
เออโอ้ยผมจักว่ามื้อนั้นเราเคยชื่อเอาว่าสั่งเขาเลยเด้อ ตายชื่อจังแล้วว่ะ
เอ้าเดี๋ยวว่า เมื่อนั้นเข้าไปกับมันกำลังปงยังไงน้อยนึงเนาะนี่ก็
อยู่หน้าลายใช่ปะ หน้า
ใหญ่เลยนะเห็นใหญ่แล้วใครแน่ได้บัด
หน้าสองสามก๊ก โอ้ยจากฉันเนี่ยยากชื่อเนาะลูก เอาเด้อบัตรเขาสิขึ้นให้ดอก
อ๋อสูงดีบ่ขึ้น
แต่ว่ากกใหญ่ แต่บ่ใหญ่
อืมใช่ไหมกุ๊กใหญ่มันก็เขานั่นเนาะมันกับอันนี้มันต่ำเลยเขาเอา
เออ
เขาเอาขึ้นเอาได้
ห่อไปห่อมา ในห่อข้าวปั๊บเลย
พอเขาไปบักใหญ่เกี่ยวมากินเพื่อนคือเก่า
เพื่อ สองคนก็บ่ซีว่ะ ไปบ่มีแนวกินรถ จ้ำแจ่วกับบ่ได้เจ้ากับไป
เอากลับมาคือเก่า
เออเลาะมาเลาะมาก็ฮอดเพื่อนเดี๋ยวสิเอ้ยเมื่อเลยว่ะ
บ่ได้จักตัวซะ
บ่
เปิดว่าเนาะไปหาค่ะ
มันนานจะเอาเฮไป วาดแล้ว เออ เอาข้าวว่าไง ไม่ใส่การเนี่ย
พอสิหาซื้อแล้วกินญี่ปุ่นกินมันกินข้าวปลากินข้าวยังช่วงที่แซ่บญี่ปุ่นใช่แล้ว
ชื่อทั้งอุตส่าห์เนาะ
อ้าวเพิ่นยังกินเฮ็ดซื้อไปแต่บ้านเสีย
ต้มเจียว เจ็บไปก็
เจียวตำปลาตะเพียนบ่
อืม
ยังไม่ได้จำใช่
อ๋อบริคือเออ
<laughs>
เอาของ มาก็
ยังไม่ได้กินข้าวจ้ำติ มันโคตรดีนะ
ออกไปถ่ายธรรมชาติ
อ่าไทยธรรมชาติกับยามนี่มันบ่อยากอันคักปานใดเด้อเนาะเพราะว่าแล้ง
มาพักแล้ว
แห้งแล้ง
อืม
ยามแล้ง แต่ยาม นาแค่แน่มันเขียวไปทางพูนทางอ่าอะหยัง
เก่งหอย
ทาง
อืม
ทางอะหยังทางเมืองจำพรเมืองอาจพรไปทางนั้นเด้มันประเทศนาแซงเนาะมันก็สีส้มเย็นดีเอ้าพักกันมาใช่น่ะ
มีกระพอน
ถ้าไปซื้อขนม
ซื้อขนม ซื้อแต่ขนมอันนี้
แม่เงินบ่พอน้ำแข็ง
เงินบ่พอ
พ่อนั่นน่ะ
น้ำแข็ง
โอ้ซื้อขวดใหญ่ว่ะ
โอ้ยสั่งให้อ้วนนี่เด้
มาหาเงินซื้อนะ
เอ้า
ไปซื้อเป๊ปซี่
พ่อเอาเงินให้สิบกว่าพันเอาเงินมาจากอีบัต
เอาเงินมานำบอกเงินในโทรศัพท์
เงินลูกบ่
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มาแล้วก็เรียนใช้เงินรถเอาเงิน
เนาะ บอกไปซื้อไปซื้อหยังซื้อเป๊ปซี่มากิน
จะสี่ลูกขวดใหญ่
กินข้าวแล้วบ่
วันนี้บอกพ่อน้องแขกกันไปซื้อเอาอ่ะพ่อเงินจูมหาเอา
เอาจากพันหน่อยน้ำแข็งหาพันก็แม่นติเออสี่พันหนึ่ง
บ่ฮะ
เงินสี่พัน
พันหนึ่งมีบ่
พันหนึ่งมีบ่
พ่อกินยังบ่
บ่บ่พ่อกินข้าว
มา
หาพันบ่อ่ะ
มา
อ่ะ
เอาไปซื้อน้ำแข็ง
ไปซื้อมา
ซื้อเป๊ปซี่มาบัดไปซื้อน้ำแข็งมากิน
มึงอ่ะ ซื้อแบบซี่ใหญ่อยู่
มาฮ้อนนะฮ้อนคือหนาวได้มื้อนี้เนาะเรียกว่าลมอยู่หักคือฮ้อน
จะฮ้อนออกไปนอกฮ้อน
แม่บ่มาห้ามแล้ว
บ่อยู่เฮือนก็ลมอยู่หักฮ้อน จะเป็นได้ได ไปนำกันบ่
เออ
อ่ะไปซื้อมาอีกแกกินแต่ ยังไม่ได้กินข้าว กินนี่ก่อน ไปชิมได้ฉันได้กินข้าวได้มาแล้วก็ฉันได้กินข้าวดู
มากินเหรอคน
ไม่ได้กินข้าวดูเมื่อเว้น กินยัง แต่ก็ยังว่ากินต้มมีมันนี่ไม่ได้กิน
มีวัดบนชื่อเหรอ
น้ำแข็งซื้อน้ำแข็งก่อน
ไปซื้อมีมาให้เบิดเงินไปซื้อไข่มาว่านี่ก็ซื้อไข่มาไว้ให้
จะนำมาให้
ต้มไว้ข้าว ล่มอยู่ได้เดี๋ยวนี้กัน
มันมีไว้ครับ
ไม่เบียดท่านในมาดิ
ลม
เบียดละเมื่อบ้านแล้วบ่
ลมออกไปข้างนอกเย็นนี่ก็
เพื่อนมันคือฮ้อนอยู่หักลมอยู่หักฮ้อนแต่ว่าลมอยู่ในมันนี่ก็ลมอยู่แบบนี้ได้นะอากาศได้
ออกไปนอกดี
ในไข่มดแดงใส่ได้เนาะ
ไปหาก็
อ่าใช่
เอาหมดประตูมันเนี่ยไปเนี่ย ประตูมันทางใช่
เดี๋ยวคือสิเป็นตอนแรกพุ่นแหละหรือว่าบ่อื่นพุ่นแหละแกง
อืม
แกงกินสองสามเทื่อได้มันกันเนาะ หน้าบาสีมีอยู่ติ
คุณต้มจืดนะ
กินแต่ผักกิเล็กเนาะยามใดก็
ต้มจืดครับผมมันบ่ใช่
กินขมหน่อยนึงติ
อืม ชิมคมๆสมๆนะ เอาไปเลยมั้งนะ คือหอยมากมั้ง เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วแกงเบิดเมื่อวาน แกงใส่ผักกิเหล็กน้ำเด้มื้อน่ะส่ง
คือหอยมาแกงให้
ส่งเทื่อ
หนังบ่จ๊ะ
บ่แซ่บติ
อ้าวไปดิเงินมีจ้ะ
อืม
เดี๋ยวค่ะ
กินแล้วเขาอ่ะ จ่อยยังจ่อย
บ่อยากไปห้ำไปเฮียนเลยบ่ ม้อยสิมีอยู่บ่
เย็นเลย
เฮียนเฮียนบ่จบหั้นแหล้ว ยังอยากดิ้นอยู่
ไปแล้ว อยู่ข้างนอก ซื้อไหม
โดดออกไปท่านมา
รถ ท้ารถ
ต้องทำหมอ
มาเผากันอยู่จ้ะ น้องหอยกัน
กินขนมกันแล้วได้มันเมื่อได้มัน
นี่ไม่กิน กินได้ไหม
บ่เอามาจิ้มมาจิ้มมา
พอได้บ่เปล่า
บ่ทำได้ก็มากินที่เนาะ
มันได้ปลาสิมากินข้าวเมื่อนสิ กินอยู่ป่าอยู่ดอนพุ่นนะ
จะไปกับหมูจะบอก
อืม
อ่าพอไอ้ต้นเรามาถามหาบอกว่าออกไปป่าแล้วว่ะ เรามาสิบอกให้เราโทรหาเด้อว่ะ มาอยากมาตัดผมบอกคือมาดินเนาะ
อืม เราอยู่เพื่อน
เรา บัดเรามาสิบอกเราโทรไปหาหรอกว่ะ
เราอยู่เพื่อนเราเมื่อยอยู่ อืม
มันเป็นพักเด็กข่าวแล้วบ้าน
เรียกอันนี้นะเอาคน
มันก็มีเอ่อตัวหนึ่งก็ต้องเป็นแดงๆแน่สีขาว
อืม ขาวไม่เกิน
โอ้ยลมสั่นน่ะ
เป็นเดี๋ยวออกสีขาว
ลมฮ้อน โอ้ย คอยแน่ขี่รถนะลูก <laughs>
เอา เตอ
หน้าจอกน่ะ
เตอมา เตอ
นี่เด้จอกนะเด้อ
หาเถอะมันจะขาด
มาพี่มาไปซะมา ใช่แม่น่ะเอิ้นอันอันเอาไหมเดี๋ยวขึ้น ขึ้นไปยัง
อ่า
เด้อหน้าจอก บอก
ก็จบจัง
เออจอกยัง ให้น้องตานะ
เออ
ถามอยู่
เอาลูกแข็งมา
ให้น้องตามากินนะแม่
เอาเลยนะพอแล้วพอแล้ว
อืม
มันปันกันกิน
ที่จะไปไป มัน ใส่ช็อกโกแลตไม่ใช่ให้
กินได้บ่ข้าวนะกินไหมข้าว กินข้าวก่อน
เอาลูกแข็งให้กันเลย
หอม
ไปกินไปกินย่างเฮือนน้องบิวขึ้นเลย หืม
เค้ก
กินแต่เค้กนะ
หมูกรอบ
หมูกรอบ อ้าคือบอกมาให้กินแน่
หมูหัน หมูหัน
คือบอกมาให้กินแน่ เอาแต่เค้กมาให้
เอาก็ไปตลาดก็ซื้อมาให้อยู่ดิ
เฮ้ย ซื้อน้ำบานนะ
ซื้อยังไง เออ
ซื้อน้ำบานมาจ้ากินว่าเป็นไออยู่
ให้กับตลาด
เพิ่นนั่นแหละ <laughs> เก่งกล้าสามารถแค่แบบไปหอดตลาด แม่พาไปซื้ออย่างก็ ตลาด ซื้อเสื้ออันนี้ อ๋อเสือใหม่ดู
ว่า
โอ้ยนี่กี้มาเสือเก่าได้ดิ
เด็ดมาเรื่อง
เบิ่งออกได้ได้นี่คันบ่ถามมา
มา เด็ดมา
ไปตลาดไปซื้อหยังนี่
เดี๋ยวมาเลย
คิดว่าเสือตัวเก่าได้นี่ บอกคือซื้อคือเก่าแท้เสือกะ อืมไอเตอได้เสืองามแท้นี่เนาะ ลายคือเจ้าเลยหุย นักตาก็ได้กันบ่ บ่ได้
มันมันมันไม่อยากซื้อ
เอ้าคือบ่อยากซื้อ
ที่ได้จะโตแล้ว
เนาะ เป็นไปบ่ได้แล้วติ
ไปตลาดดิ
ตลาดแล้ว
มันเดือดพอแล้วบอกว่า
บอกเงินเดือนพอออกบ่
แม่กาใจดีแท้พาไปหอดตลาด
พอโทรมาอยู่บ่
ไปเอาเงินเดือดพอแล้วเนาะ
เด้อเนาะตะแม่ไผสิใจบ่ดีแม่ตัวใจบ่ดีบ่
อืมมันมีแต่ใบอันใจดี
เราไอ้เตี้ยถามไอ้เตี้ยนี่แหละแม่ตัวใจบ่ดีบ่
ใจดีอยู่
แม่คือว่าแม่เป็นใจดีแท้ว่าพาไปตลาดว่ะ
เอาแต่เจ้าบอกพาเข้าไปเนาะ
ฮะก็พาไปกันนานๆไปที่แล้วเนาะไปสิไปเรื่อยเดินแท้
โอ้ชื่อจีนเลย
ไม่ได้ไปแต่เฮิงแต่ก็พาลูกไปแล้ว
ไปแล้วมีเงินมีคำไปไปตลาดก็เบิดเงินเบิดคำ
ไปแล้วมันไปซื้อ
มีเงินซื้อปลาแดกไปนัวแต่ละมื้อก็ยากบ่แห้งเลย ไปนัวก็ถุงสิบแปดสิบเก้าพันเลย
กินให้เขา
ไปตลาดก็บ่แม่นง่ายสี่ห้าแสนก็บ่พอ
แม่ เจ้าเก่งบ่หอย
หึ
เอาเมื่อคืนนี้เขากินเลยจนบ่อยากไปอาบน้ำแทะค่ะ
แกงหอย
กินจุกๆนะ แซ่บสมบูรณ์
แซ่บมันแล้วแกงหอยกินได้ไหม
แซ่บ ให้จะเอามาจากไหนผักชี
เอาพอมา
พ่อจะไปทางหน้าย่าไปบอก หน้าปู่
บอก
บ่ได้ไปข้างหน้าปูแล้วไปหาปลาแต่ว่าจะไปหาปลาก็มากินข้าวเที่ยง
หน่อยหน่อยเนาะ คิดถึงเบิด
มันมีหน้ามันใช้
น้ำห่วยไปแล้ว
เขาจุ
จุกจับเจือเด้อปูมันคอซะ เนาะเตอะ กินได้ไหมข้าวนะ กินข้าวแม่บ่ได้มีหยังกินได้ฮะ
อืมคุ้ม อะ คุ้มไหม
กินยังครับ
กินน้ำไม่ได้กินนะ นะ
ขอคือหนังเก็บขวด
ผมเด้อ บอกว่าเกลือแกบ้าง
ไม่ใช่
ไม่ไปไหวเด้อเอาไว้ตู้เด้อ
เอาไว้นะ
ซื้อมาแล้วก็ถิ่มซิ
บอกถึงลอกอ่ะ
ถิ่มเนี่ยเก่าไป
ที่มันจ้างไว้กินอีกไว้แช่น้ำเย็นกินโอ้
น่ะ
มันสิฮ้อนเลย
เอาไหม ไปพี่
มันสิฮ้อนได้บัดบ่มีน้ำเย็นกินนะ แช่ตู้เย็นแช่บ่ทันนะ
ไปได้เทื่อก็ยังบ่ได้
หอยน้อย
หน่อยๆเขาก็เอาเนาะ
หอยน้อยนี่
ไม่เจ้าขายเอาป่ะ
หอยเขา
เจ้าเออจะซื้อเอาป่ะค่ะ
หอยอันเขาคุยนะมันจะอ้วนนะ
มันบุหอยนี่เขางมเอา
ปะอินกิน อันตอนแรกก็ไปหาควายหอย
หาคุยหอยทางไหน
ควายหอย
ชวนไปเขาเมื่อได้เตือนจะไปหาชวนหาคุดกับปูมันน่ะคุดกับปูได้แห้งบ่แห้งวะ
ไปแล้วนะ
แห้งมาหาแห้งจะไปหาคุดกับปู
หา หาคุดเอาน้ำมูมันเสร็จแล้วหาหาคอดเบิ่ง
มันบ่มี
หาคอดเอาน้ำมู
มันบ่มีกระปูบ่มีหอย
เชี่ยวชาญทะเล
แล้วกินยัง ถูก
มะม่วงเด้
ถูกมะม่วงน้อย
มะม่วงน้อยตอนเที่ยงตอนเที่ยงพอดี
แต่หมกม่วงใหญ่จะเกิดได้พอ อืมอันนี้หมกม่วงน้อยอันนั้นหมกม่วง
มะม่วงใหญ่เขาก็มีได้
ใกล้สิเป็นเลยเด้
จับซับ
หมูไข่ก็อืมดกดิ
ลูกของตู้นั่นบ่
อืมจับผักจับแน่
แม่
มองไข่เฮากระลกคือกัน
แม่พูอันนั้นกะยังโลกอันนั้น
แม่นแล้ว
จับก็ดิ
ขนาดต้นน้อยๆของเจ้ายังโลกอ่ะ
ม่วงลายปีนี้
หันมาทางตรงหน้าพี่พี่น้องเว้ยแห้งแล้ง โอ้ยลมอยู่มันนี่กันเนาะให้เอ้ยเตี้ยเอาขี้พุ่นมาได้มาสิใส่ต้นมะเขือนี่กำลังเป็นหมาก ฮอนแดดคือเก่า แต่ว่ามีลมอยู่หักแดด บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเว้ยเนาะตอนเที่ยงกับว่าแดดแห้งอีดี ฮ้อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพะลุงเลยเนาะ
ตั้งหลายคน
มาอัดคลิป อยู่ในเฮือนในซ่านของเราเองนี่แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะอย่าลืมน้องเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แล้วมันก็ออก
เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะสิ่งสำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเด้อพะลุงเด้อ